ไลออส จอห์นลิว บัสสตรีท ชื่อเล่นจอห์นนี่ ไม่เคยมีเรื่องหนักใจมาก่อนในชีวิต อย่างเวลาพบเรื่องยากลำบากก็จะคิดไปพลาง มุ่งหน้าต่อไปโดยไม่หยุดยั้ง สรุปง่ายๆว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละนะ แม้ว่าตอนนี้ตัวเขาจะตายแล้วและฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็ยังคิดเช่นนั้น เขานั้นเป็นผู้ชายแบบนั้น จอห์นนี่คนนั้นในตอนนี้ กำลังกลุ้มใจไม่หยุด ย้อนกลับไปหลายวันก่อน แย่แล้วครับทุกคน มีอะไรเหรอคุณพ่อ อะไรนะ่ะ ตอนนี้กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยนะโธ่ นี่มันไม่ใช่เวลามาเล่นไพ่อีแก่กันแล้วนะครับ ในที่สุดความฝันของพวกเรา วันที่จะได้ขึ้นเวทีใหญ่ของ Dead Men and Order ก็มาถึงแล้วนะครับ ดูนี่สิครับนี่ไง ข่าวเทศกาลเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ผลิของหมู่บ้านเบสเทน หมู่บ้านเบสเทนจัดกันอยู่ทุกปี เทศกาลขนาดใหญ่ที่มีคนอยู่หลายร้อยคน มีรายการหนึ่งที่ให้พวกเราขึ้นแสดงได้อยู่นะครับ คุณลีฟที่รู้จักกันที่บ้านคุณแอทท่าก่อนหน้านี้ส่งมาให้นะครับ ที่สำคัญ คนเข้าร่วมเยอะๆสนุกกว่าเนอะ อุปกรณ์เวทเครื่องอัดเสียงที่คุณลีฟทำจะวางขายเพลงของพวกเราที่ร้านด้วยนะครับ ในที่สุดคนก็จะได้ฟังแนวเพลงของพวกเราอัดเสียง เหลือไว้ในกาลเวลา ใช่แล้ว คือไลฟ์เพื่อเป็นการระลึกถึงการเปิดตัวอัลบั้มแรกของพวกเราไงล่ะครับ หวาย แย่แล้วต้องคิดเรื่อง setlist แล้วสิ จะต้องมีชุดใหม่ด้วยไหมล่ะเนี่ย เวลาประมาณเท่าไหร่หรอ รวมแล้วก็ 60 นาทีครับหวาจะต้องซ้อมแล้วสิ คนเยอะแยะจะได้ฟังเพลงของพวกเรา จอนนี่คุงตรงนั้นมีเรื่องอยากขอร้องเธอหน่อยครับ อยากจะให้เธอช่วยเขียนเพลง single cut หน่อยครับ เพราะผมเหรอ ครับ ในหมู่พวกเราจอนนี่คุงเขียนเพลงได้เก่งที่สุดแล้วครับ แน่นอนว่าพวกเราก็จะเขียนเพลงใหม่ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เพลงของเธอเป็นจุดที่ดึงดูดที่สุด เพราะผมคิดว่าถ้าเป็นเธอแล้วก็จะต้องเขียนมันได้แน่ๆครับ Catcher song ที่ดึงดูดจิตใจของผู้คนนะ Catcher ใช่แล้ว ความรู้สึกครึ่งๆกลางๆ ที่ได้รับมาจากไลฟ์ครั้งก่อนอย่างไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะอยากจะให้กู้คืนศักดิ์ศรีนั้นคืนมาในครั้งนี้ จอห์นนี่คงเธอแต่งขึ้นมาได้เลยครับ เพลงที่น่าจะติดหูและเป็นที่นิยม และคนทั่วไปก็เข้าใจง่าย จากที่พูดมาก็หลายวันแล้วนะ ยังนึกอะไรไม่ออกเลยอะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเวลาเทศกาลแล้ว ถ้าคิดถึงเวลาซ้อมด้วยก็จะต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ เอ้ย เพลงแบบนี้มันใช้ไม่ได้หรอกครับ ถ้าได้เห็นที่ที่บรรยากาศดีๆ คิดว่าจะมีไอเดียอะไรออกมาบ้างซะอีก แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นสินะครับ Catchy Song เพลงที่ใครฟังก็เข้าใจได้ง่าย ใครก็ยอมรับ น่าจะเป็นที่นิยม มันอะไรกันละนั่น พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ ถ้าทำได้ทันทีก็จะไม่ต้องลำบากแบบนี้แล้วล่ะครับ แต่ว่า ในที่สุดก็จะมีคนมากมายที่จะได้ฟังเสียงเพลงของเรา แล้วก็ยังมีทุกคนที่คาดหวังในตัวผม ถ้าหากไม่ใช้โอกาสนี้ทำให้คนรู้จักเพลงของพวกเราแล้วล่ะก็ อะ ที่นี่มัน เขตบัสสตรีท เหมือนประชดกันเลยนะครับ หาที่เหมาะที่จะสร้างผลงานเลยกลับมาโดยไม่รู้ตัวแบบนี้ ทั้งที่ควรจะลืมบ้านเกิดไปแล้ว จะว่าไปสมัยเด็กๆถึงจะไม่เก่งก็จะพยายามมาเขียนเพลงอยู่ที่นี่ เพลงนี้ เพลงแรกที่ผมแต่งนี่ ทำไมที่ไหน ใครกัน นั่นมัน ตัวผมเมื่อก่อน จิตอาฆาตเหรอ หรือว่าตัวเองตายไปแล้ว อะ นึกแล้วว่าผมยังเล่นไม่เก่งจริงๆด้วย เหมือนกับคุณพี่ คุณพี่ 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 จะไปแล้วเหรอครับ คุณพี่ โทษทีนะ แดนนี่ ผมอยากพบกับผู้คน อยากรู้จัก สัมผัส รู้สึกอยากออกแสดงออกมามากกว่านี้ เพื่อการนั้นแล้ว บ้านหลังนี้มันเล็กเกินไป ทิ้งหน้าที่หัวหน้าตระกูลให้น้องชายอย่างเธอ แล้วก็ออกเดินทางตัวคนเดียว จะโกรธพี่ชายที่ไร้ประโยชน์คนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้รังเกียจบ้านหลังนี้ แต่ว่าคุณพี่ ผมอยากจะขอร้องแค่เรื่องเดียว ได้โปรดช่วยร้องเพลงทั้งรอยยิ้มต่อไปแบบนี้ด้วยเถอะนะครับ ผมน่า ชอบคุณพี่ตอนที่ร้องเพลงด้วยท่าทางมีความสุขมากกว่าอะไรทั้งนั้นเลยล่ะครับ แดนนี่ น้องชายตัวน้อยของผม เติบโตขึ้นมาอย่างสง่างามแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ โอ้ เล่นได้ดีขึ้นกว่าครั้งก่อนแล้วหรือเปล่านะ คุณพี่ขอบคุณมากครับ ที่สร้างเพลงที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ขึ้นมาบนโลก แม้จะมีเรื่องยากลำบาก เล่นเพลงนี้แล้วก็จะช่วยให้ผมร่าเริงขึ้น เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ได้ฟังเพลงนี้ ผมก็จะคิดถึงรอยยิ้มของพี่ แม้บนสวรรค์ก็คงจะร้องเพลงอยู่อย่างสนุกสนานอยู่สินะครับ ขอบคุณนะ แดนนี่ คุณพี่ คงไม่หรอกนะ นี่พี่ชายที่ไม่ได้เรื่องคนนี้คงจะไม่มีหน้าไปพบเธอได้แต่ว่า ผมยังร้องเพลงและแต่งเพลงได้อยู่เพลงที่ผมควรจะแต่งมีแค่เพลงเดียวเท่านั้นแหละครับ ทุกคนผมกลับมาแล้ว หายไปไหนมานะจอนนี่อีกไม่กี่วันไลก็เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะครับ สุดยอดคิลเลอร์จูน วันงานเทศกาลหมู่บ้านเมเทน ทุกๆคนขอบคุณมากที่มาร่วมงานเทศกาลเมเทนในวันนี้แล้วมีอาหารที่ทำมาจากผลไม้เก็บสดๆของหมู่บ้านพร้อมทั้งแขกรับเชิญขอให้ทุกๆคนสนุกกันให้เต็มที่ได้เลยครับ ว้าวยอดไปเลยเจ้าค่ะอาหารอร่อยอร่อยกับการแสดงสนุกสนุกเต็มไปหมดเลย ว่าแต่เจ้าจอนนี่บอกว่าอยากจะให้มาดูคงจะเอาจริงแล้วสินะ คุณจอนนี่ก็จะมาหรือเจ้าคะตื่นเต้นจังเลยนะเจ้าคะงั้นเหรอแต่ข้ากังวลสุดๆไปเลยแหละนะ จะว่าไปคุณลุงวาดรูปวันนี้ไม่มาหรือเจ้าคะ ดูเหมือนพักนี้จะยุ่งอยู่เพราะว่าเหมือนมีเด็กใหม่ยุ่งยากเข้าไปน่ะเฮ้ ของกินกองเป็นภูเขากินหน้าอร่อยอร่อยหอมกรุ่นเต็มไปหมดแท้ๆแต่เพราะค่าเข้า300เหรียญทองเลยแค่มองอยู่ห่างๆไม่คิดว่าพวกเรามันน่าสมเพชหรอกเหรอแองกัส ไม่ใช่แค่วันนี้นะครับแต่คิดว่าน่าสมเพชมาก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะครับพี่เมาคอม ช่วยไม่ได้ดมกลิ่นกินหญ้าไปก่อนละกันพอเถอะครับพี่มันเจ็บปวดนะ ดูสิพี่เมาคอมนั่นมันเฮ้อ นั่นมันทางเข้าสตาฟกับนักแสดงรับเชิญไงล่ะแถมตอนนี้เป็นโอกาสทองที่ไม่ค่อยมีคนเข้าออกด้วยดีละล่อเข้าไปให้ไวเลยรับทราบอ้าว พวกคุณหรือว่าจะเป็นสตาฟชั่วคราว เอ้ยแม่สาวร้านขายของมือสอง มาได้จังหวะพอดีเลยอุปกรณ์พวกนี้มันหนักมากเลยล่ะ ช่วยยกไปที่เวทีให้หน่อยได้ไหมเอ๋ เยี่ยมดูเหมือนมันจะไม่รู้ตัวนะสำเร็จแล้วล่ะครับพี่แกงยกของแล้วก็เพ่นกันเถอะโอ้ คน คนคนคน ตื่นเต้นสุดๆเลย เวทีใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกเลยนี่นะ เหงื่อออกจนไม้กลองลื่นไปหมดแล้วล่ะครับเนี่ย ไม่มีเหงื่อไม่ใช่หรือไงนายนะ ไม่เป็นไรครับเราซ้อมกันมาตั้งเยอะแล้วนี่นะ เอ้าไปลุยกันเลยนะครับ เอ้า รายการต่อไปขอเชิญ Dead End Order จะทำการแสดงเพลงแห่งศักราชใหม่ค่ะ ลางไม่ดีเลยแฮะจะไม่เป็นอะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ย ยังกับบรรยากาศต่างกับคราวก่อนเลยแฮะ Life Life Easy บ้านเกิดนั้นช่างห่างไกล บัดนี้ไม่อาจจำได้อีก ดังฉันที่ลืมบ้านเกิด บ้านเกิดก็คงลบเลือนร่องรอยของฉันไปแล้ว ไม่ว่าจะเดินไปไกลเพียงไร ก็มีเพียงคนเดียวในทิวทัศน์ที่ไม่คุ้นเคย ในการเดินทางที่ใครๆไม่รู้จักฉัน รู้สึกเพียงสายลม อันอ่อนโยนที่พัดผ่านแก้ม เดินในสายลมนำทางไป แม้จะไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด ทำได้เพียงมุ่งหน้าต่อไป เป็นเพลงที่สุดยอดเลย ถึงจะช้าแต่ก็เข้มแข็งให้กำลังใจมากเลย เพลงนี้มัน เพลงที่จอห์นนี่เอาให้ฟังเมื่อก่อนเอามาเรียบเรียงใหม่ บอกว่าเป็นเพลงแรกที่หมอนั่นแต่งขึ้น พี่หมาวค่อมเหมือนกับว่าฟังเพลงนี้แล้วมัน ยังกลับ จะนึกถึงขึ้นมาได้เลยนะ บ้านเกิด ชีวิตคือการเดินทางอันยาวนาน มีพบมีจาก มีได้มีสูญเสีย แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ทำได้เพียงเดินหน้าต่อไป บนเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ จะมีสิ่งใดอยู่ที่ปลายทาง ไม่มีใครที่จะล่วงรู้ สุขบ้างทุกข์บ้างสลับกันไป จะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญ แม้ฉันจะตาย แม้จะถูกโลกลืม คำพูดของฉัน เพลงความฝันน้ำตาเสียงความคิดจิตวิญญาณ จะละลายหายไปในสายลม เพื่อสักวันหนึ่งมันจะส่งไปถึง เธอที่เดินตามมาด้านหลัง แดนนี่ได้ยินหรือเปล่า นี่คือบัตลาดในชีวิตของผม ผมในตอนนี้สามารถร้องเพลงได้อย่างมีความสุขขนาดนี้เลยนะ เพียงแต่ว่าไม่ใช่สวรรค์ แต่เป็นดนตรีมุ่งสู่นรกนะนะ เปลี่ยนจังหวะอย่างฉับพลันสับรายละเอียดแล้วกับเทพมารเนื้อเพลงที่เป็นการคำรามที่ไม่อาจเข้าใจได้ <laughs> ยอดเยี่ยมเลยครับ อะไรกันคะเนี่ย เสียงนี้ดังเกินไปแล้วค่ะ แดนนี่ ผมรู้ตัวจากคำพูดของเธอ ดนตรีที่ผมควรจะเล่น คือดนตรีที่ผมจะสนุกไปจากก้นบึ้งของจิตใจ สิ่งที่ผมต้องการจนทิ้งแม้แต่ชีวิตก็คือ ดนตรีที่สั่นสะเทือนถึงจิตวิญญาณยังไงล่ะ เสียงคำรามนี้สมองถูกเขย่าไปหมดแล้ว พี่มาเอาคอมที่สำคัญกว่าเรื่องนั้น อุปกรณ์นี้มันแปลกๆ We are Dead and Order ฟิวถามมายา สมแล้วที่เป็นอุปกรณ์เวทสูตรลิฟต์สุดยอดเพลิงนรกไม่ฉูดฉาดสุดๆไปเลย ฉูดฉาดไปหน่อยหรือเปล่านะ น้ำ น้ำ ไปเอาน้ำมา คิดยังไงถึงได้จุดของแบบนี้ในป่ากันหรือครับ โง่หรือเปล่าครับเนี่ยพวกคุณเนี่ย ขอโทษครับค่ะ รู้จักกันมาปีนึงเพิ่งเคยเห็นบรรลัยโกรธจริงๆเป็นครั้งแรกเลยแฮะ ลางสังหรณ์ตรงเพลงจริงๆเลยเรา จะถูกคุณบรรลัยโกรธก็สมควรแล้วนะเจ้าคะ แต่ว่าหลังจากนั้น ข่าวลือของการแสดงแนวใหม่ที่เผาป่าไหม้กลุ่มดนตรีล้ำยุคในชุดแฟนตาซีแนว Dead End ก็ถูกกระจายไปทั่วทวีป อัลบั้มแรกปาร์ตี้แห่งเพลิงนรกก็จะดูขายดีอย่างผิดคาด นี่นี่นี่ฟังไอ้นั่นแล้วหรือยัง ฟังแล้วฟังแล้วถึงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ว่าสุดยอดไปเลยเนาะ คนกลางอย่างลีฟก็ทำกำไรอย่างเป็นเทน้ำเทท่า แต่เรื่องนั้นเก็บไว้เล่าในโอกาสหน้าดีกว่า นายท่านมีพัสดุแปลกๆส่งมาถึงนายท่านค่ะ ถึงผมเหรอ ถึงแดนนี่ แดนนี่ แปลกจังนะ คนที่เรียกผมแดนนี่ มีแค่คุณพี่เท่านั้นเองนี่นา ชื่อเพลงต่อไป เอาเป็นบัตลาดพาซ่าก็แล้วกันนะครับ ไลน่าจะจัดแบบไหนดีกันล่ะครับ ให้ใช้ไฟจะโดนโกรธอีก พองานไม่เอาด้วยแล้วนะ วางกองรอบตัวหรือลอยลงมาจากชิงช้าเป็นไงครับ ไฮโฮ เอานิตยสารมาส่งเหมือนทุกทีแล้วจ้า ขอบคุณที่เหนื่อยมาตลอดนะคะ เดี๋ยวเอาไปส่งต่อให้ท่านแอตท่าเองค่ะ นี่นี่นี่สงสัยมาตั้งนานแล้วล่ะ คะ คุณลุงคนนั้นเนี่ย หน้าตาเป็นแบบไหนหรอ ก็ใส่หมวกเกราะอยู่ตลอดเลยนี่นา ตัวจริงเท่สุดๆเลยใช่ไหมหรือว่าตรงกันข้ามกันล่ะ จะว่าไปแล้ว พักนี้ลืมสงสัยไปซะสนิทเลย เอ้าอาหารเช้า สลัดวันนี้เปลี่ยนรสชาติด้วยนะ ก็สลัดเมื่องานเทศกาลคราวก่อนมันอร่อยนี่นะ เลยขอส่วนแบ่งน้ำสลัดมาจากบรรลัยน่ะ ถึงจะเคยชินไปแล้วก็เถอะ แต่ถ้าคิดดูดีๆแล้ว สวมหมวกเกราะเหล็กตั้งแต่เวลาจะอาหารเช้าจนดึกมันแปลกๆนะ จะกินแล้วนะ ทำไมถึงไม่รู้ตัวจนถึงตอนนี้กันนะ ความเคยชินนี่ช่างน่ากลัว ถ้าจะต้องเลื่อนส่วนปากออกแล้วก็ไม่สวมซะตั้งแต่แรกก็ได้แท้ๆ ไม่ร้อนหรือหนักบ้างหรือไงกันนะ มีอะไรเหรอโนอาทำหน้าจริงจังแบบนั้นสลัดไม่ถูกปากเหรอ ไม่ใช่แบบนั้นเจ้าค่ะอร่อยเจ้าค่ะ งั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ อาศัยอยู่ด้วยกันมาเกือบ1 ปีแล้วแท้ๆจนถึงตอนนี้ได้เห็นหน้าท่านแอดท่าแค่พริบตาเดียวเท่านั้นเอง ตอนนั้นก็เห็นไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ด้วย ขนาดแช่น้ำร้อนก็ยังไม่เปิดช่องว่าง ไม่ไหวแล้วค่ะอยากรู้ขึ้นมาทีนึงแล้วแบบนี้มีหวังกลางคืนนอนไม่หลับแน่ๆเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็วันนี้ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็จะต้องหาทางเห็นหน้าให้ดูเจ้าค่ะ อะท่านแอดท่า ถึงจะช้าไปหน่อยแต่ถ้าจะอ่านหนังสือถอดหมวกกอออกไม่อ่านออกง่ายกว่าเลยเจ้าคะข้าชินแล้วนะสบายมากแต่ว่ามันไม่ดีต่อสายตานะเจ้าคะ ขอบใจที่เป็นห่วงนะแต่ข้าทำแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะไม่มีปัญหาหรอก งั้นเหรอเจ้าคะ ลูกไม้ตรงๆไม่ได้ผลจริงๆด้วยจะมีวิธีไหนที่จะทำให้ถอดหมวกออกบ้างนะ เฮ้ยไอ้เบิ้ม ส่งเจ้าเด็กตาสีเงินนั่นมาซะในเมื่อลูกเล่นไม่ได้ผลก็ลุยมาตรงๆนี่แหละ วันนี้นะไม่เหมือนกับทุกครั้งหรอกนะพวกข้าพกอุปกรณ์จากร้านมือสองมาด้วยถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ต่อให้เป็นเจ้าก็ไม่แพ้ง่ายๆหรอกนะเอาออกมาเลย โอ้ ออกมาแล้วงั้นสินะ เดี๋ยว อย่าเข้ามานะ โทษทีนะโนอา ซ้อมมือตอนเช้าได้เหงื่อดีเกินไปหน่อยนะของเหลวที่ไม่ใช่เหงื่อเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวชุดจะเป็นเหงื่อออกหมดต้องไปซักซะหน่อยแล้วไม่ได้เหม็นกลิ่นเหงื่อแต่ไปกินข้าวเลือด จากนี้เลยว่าจะไปที่แม่น้ำน่ะอยากจะเอามัดเสือไปถ่วงน้ำด้วยนะอยากจะเอามัดเสือไปถ่วงน้ำ ไหนๆจะซักผ้าแล้วก็จะอาบน้ำให้โกโก้ด้วยซะเลย ถ้าไปลงน้ำที่แม่น้ำแล้วก็อาจจะทำให้ถอดหมวกเกาะออกก็ได้เพราะฉะนั้นโนอา ช่วยเฝ้าบ้านให้ทีนะ เสร็จกันท่านแอทท่าเป็นคนแบบนี้นี่นา ไม่ฝืนให้ถอดโดยไม่เต็มใจไม่ได้จริงๆด้วยล่ะนะแต่ว่าจะทำยังไงดีล่ะ จริงด้วยอย่าโบถ้าให้นายเลื่อยไปถอดหมวกจากจุดบอดก็ได้นี่นาตกลงนะถ้าท่านแอทท่ากลับมาแล้วพอข้าให้สัญญาณเจ้าก็เลื้อยเข้าไปเลยนะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วตอนนี้แหละยืดไปเลยอย่าโบ โธ่เอ้ยปกติก็ขยับได้ดีแท้ๆทำไมเวลาแบบนี้ไม่ยอมขยับกันเล่า <laughs> ถูกใจตุ๊กตาที่ข้าเอามาให้ขนาดนั้นเลยสินะถึงกับเล่นคนเดียวเลยแบบนี้เห็นไหมถูกทำท่าซึ้งใจใส่แล้วแบบนี้ โถเอ้ยไม่ว่ายังไงก็ต้องหาโอกาสให้ได้ จะทานข้าวเที่ยงกันหรือยังโนอา ช่วยเก็บกวาดทีได้ไหม เอาละกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาทำสวนตอนนี้แหละ อะท่านแอท่าอันตราย เป็นห่วงข้ามันก็ดีหรอก แต่ที่สำคัญเจ้าบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่ไหว ไม่มีช่องว่างสักนิดเลยเจ้าค่ะ สมแล้วที่เป็นท่านแอท่า ที่สำคัญเท่จัง วันนี้คงจะต้องยอมแพ้ไปนอนนับแกะแล้วละมั้ง ฮู้วันนี้ขยับตัวเยอะเหนื่อยนิดหน่อยเลยนะเนี่ย จะว่าไปแล้วตอนนั้น กินเหล้าจนตัวร้อนไปหมด ขอไปรับลมในศาลาที่เพิ่งทำเสร็จก่อนนะ ท่านแอท่าคะ ดื่มสักหน่อยไหมเจ้าคะ อะไรกันจู่ๆก็ให้ดื่มเวลานี้มันยังเร็วไปหน่อยนะ แต่ว่าเจ้าอุตส่าห์เตรียมไว้ให้จะปฏิเสธไปก็คงจะไม่ดีสินะ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะร้อนจนต้องถอดหมวกแน่เจ้าค่ะ ร้อนจังนะ ถอดหมวกหน่อยก็แล้วกัน โนอา เจ้าเองก็มานั่งด้วยสิ ตั้งแต่เขาได้พบกับเจ้า อีกไม่นานก็1 ปีแล้วสินะ ก็เกือบแล้วล่ะเจ้าค่ะ บ้านนี้เองก็ดูดีขึ้นมากเลย ก็ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเองก็รู้จักกันมา1 ปีแล้วเหมือนกัน ไม่ลืมหรอกแน่ เจ้าค่ะ เกิดเรื่องขึ้นเยอะจริงๆ ทั้งดีทั้งร้าย อีกไม่นานก็แก่ขึ้นอีกปีแล้ว อย่างปีนี้ก็ไม่ได้ฉลองอะไรเป็นพิเศษเลย จะว่าไปแล้วเจ้าไม่มีพวกวันเกิดอะไรบ้างเหรอ ของข้าถ้าขึ้นปีใหม่ ท่านพี่ก็จะทำฉลองให้เจ้าค่ะ เอาวันที่ได้พบกับข้าเป็นวันเกิด เป็นปีนี้ก็อยู่ที่นี่ก็เลยไม่ได้จัดนะคะ งั้นเหรอ ปีใหม่เหรอ พอปีใหม่แล้วมาฉลองกันเถอะ คนรักบ้านรายเดือนของเดือนนี้มีพูดถึงโฮมปาร์ตี้เอาไว้ด้วย มาลองทำตามนั้นกันเถอะ เจ้าค่ะ แล้วก็นะข้ายังมีเรื่องอยากจะทำกับเจ้าอีก เป็นภูเขา ท่านแอดท่า ฮิหลับไปแล้ว ช่องว่างมาแล้ว ถ้าเป็นตอนนี้แค่ถอดหมวกเกาะต้องทำได้แน่ เฮ้ย กรี๊ด <laughs> น่าเสียดายนะ ข้ารู้ตัวว่าเจ้ากังวลแต่เรื่องหน้าข้าทั้งวันเลยนี่นะ ทั้งที่รู้โหดร้ายจังเลยเจ้าค่ะ โทษทีนะโนอา ข้าใช้ชีวิตโดยซ่อนอยู่ใต้หมวกกอดใบนี้มานาน ไม่ใช่แค่ใบหน้า แต่ยังรวมถึงจิตใจข้างในด้วย ข้าจำเป็นที่จะต้องปรับความรู้สึก ยังไม่พร้อมที่จะถอดหมวกตอนนี้ ช่วยรออีกหน่อยจะได้ไหม ให้รอเนี่ย ถึงเมื่อไหร่หรือเจ้าคะ สัก10 ปีแล้วนะ <laughs> โธ่10 ปีนั่นมันอะไรกันเจ้าคะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ข้าเองก็ไม่ใช่เด็กแล้ว ถ้าแนชาไม่ชอบข้าก็จะไม่ทำ แต่ว่า สัญญานะเจ้าคะ อีก10 ปี ไม่ว่ายังไงก็จะต้องให้ข้าดูให้ได้เลยนะเจ้าคะ ไม่ยอมให้บอกว่าลืมไปแล้วหรอกนะเจ้าคะ สัญญาเลย ข้าจะเขียนเรื่องวันนี้ไว้ในไดอารี่ด้วยเจ้าค่ะ รู้แล้วล่ะน่า เจ็บ เอาอีกแล้ว ความรู้สึกประหลาดราวกับร่างกายถูกเผาจากข้างใน นี่มัน เกิดอะไรขึ้น กับร่างกายข้ากันแน่ เพราะอายุมากขึ้นหรือไงกันนะ